มาทำคุกกี้กระทะ 9 นาทีไว้กินกันง่ายๆครับผม สูตรวันนี้กรอบนอกนุ่มในครับ เตรียมเนยเทียม 120 กรัมครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ 100 กรัม พี่บิ๊กจะนำไปปั่นให้ละเอียดก่อนนะครับ เวลาตีจะได้ละลายง่ายๆครับผม ตีให้เนยขึ้นฟูประมาณนี้นะครับ ใส่เกลือลงไป1/8ช้อนชาครับผมกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา ไข่ไก่ครับ 1 ฟอง ผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนึงครับผงฟู 1 ช้อนชาครับผม แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ 200 กรัม ร่อนแป้งลงไปเลยครับ ก็ผสมให้เข้ากันดีนะครับ สูตรวันนี้เนื้อแป้งจะไม่แน่นมากนะครับ จะเป็นเหลวๆนิดนึง เพราะว่าพี่บิ๊กจะนำไปใส่ถุงบีบครับ ถ้าแน่นเกินไปจะบีบยากครับผม ทาเนยลงในกระทะได้เลยครับผม วางแผ่นรองอบลงไปครับ ทาเนยทับอีกรอบนึง ต่อมาก็นำส่วนผสมของเราบีบลงไปได้เลยครับผม เวลาบีบก็บีบห่างๆกันหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่มีหัวบีบพี่บิ๊กก็แนะนำให้นำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับ หลังจากนั้นก็กดๆลงไปไม่ต้องให้แบนมากนะครับผม ต่อมาก็นำมาตั้งเตาได้เลยครับผม ไฟที่ใช้ใช้เป็นไฟอ่อนนะครับ หลังจากนั้นก็นำฝาหม้อมาปิดไว้ เราจะอบไว้แบบนี้เป็นเวลา 7 นาทีครับผม เมื่อครบ 7 นาทีแล้วก็กลับด้านได้เลยครับผม เราจะอบต่อนะครับเป็นเวลา 2 นาทีครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาพักก่อนนะครับ ให้คุกกี้ของเราเย็นตัวก่อนนะครับ ลองนำสูตรนี้ไปทำได้นะครับ พี่บิ๊กว่าทำง่ายมากๆเลย